กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ น้องสาวโซ่จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยเม็ดเดียวนะคะ โพดโพบุงโมบึกแตงนะคะ ให้รูด3นะคะดีไม่เอา5นะคะ แต่ไม่เอา30ดูติละพี่น้อง จับชุดวินเรามานะคะ30น่ะ530เข้า3ตัวนะคะ เด้งเด้งนะคะ30 18นะไม่ได้รูด1เนาะเสียดายนะคะ12ดูเลย81เนี่ย20แล้วก็หลุดเนาะ78นะคะก็หลุดเนาะ62ของเราหน้าในเอา92มา62จับชุดวินเข้านะคะ62 30รูด3นะคะให้รูด3นี่แหละไม่ตาม แต่ว่าใบน้อยเรา ปังอยู่นะคะ จับชุดวินเสียดายนะคะทำไมไม่เขียน30ล่ะพี่น้องโพดโพบุงโมบึกแตงบอกแล้วรูดถึงจะชนะ ต่อไปก็จะรูดให้หมดนั่นแหละพี่น้อง เงินหลายโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชม แนวทางของ วันนี้กันเลยนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า แนวทางของเราก็ถือว่าไม่หลุดนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า เนาะสำหรับใบน้อยหอยสังนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่3กับ5นะคะ บวกลบคูณหารก็จะเป็นเบิ้ล11นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า2 2กับ5นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ก็จะเป็น28นะคะ 0 7 บวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น 16 นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น 8 9 นะคะ บวกลบคูณหารก็จะเป็น 20 นะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะน้องสาวโซ่ชอบนะคะ ยังเป็น 8 นะชอบ 8 ชอบ 5 5 ไม่มาเป็นเลขดับนะคะ คำนวณเจออยู่แต่ว่า ไม่เด่นนะคะ แล้วก็ 7 นะคะ รู้สึกว่า 8 เมื่อวานก็มาไหมอะ 8 น้องสาวโซ่ดูก่อนนะเมื่อวาน8เหมือนมันจะมาทุกวันอยู่นะคะ 8นี่เหมือนจะมาทุกวันอยู่นะพี่น้อง แต่ว่า 8 เด่นนะคะจะเอา 8 นี่แหละพี่น้อง จะลูดไปเลยนะคะรอบนี้มี 8008 นะคะ 8118 ไม่รูดและปวดตับเลยทีนี้เห็นไหมพี่น้อง 8228 8338 8448 8558 8668 8778 88 แล้วก็จะเป็น 89 นะคะ ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบเนาะ ว่าจะกินตำกระท้อนนะคะ กี่โมงแล้วโอ้ 5 ทุ่มแล้วนะคะ ว่าจะกินตำกระท้อนนะ 5 ทุ่มแล้วดึกแล้วนะคะพี่น้องเงินไหล เป็นผู้หญิงก็เลยอยากกินส้มๆเปรี้ยวๆนะคะ 8228ค่ะต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้อง 8008 นะคะ 8338 8778 1 2 3 4 อีกคู่หนึ่งนะคะขอตาม ตามลาวพัฒนานะพี่น้อง 8998 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณพี่สมชายนะคะแล้วก็คุณพี่ธีรศักดิ์นะคะที่สนับสนุนค่าอุปกรณ์การเรียนการเขียนการ เรียนนะคะ ทั้งพี่โสพลนะคะทั้งคุณแม่ ทั้งคุณพี่ติ๋มเนาะคุณพี่นารุมนนะชื่อจริงเนาะ ชื่อเล่นก็จะเป็นพี่ติ๋มนะคะก็ขอให้ได้กลับคืนเป็นหมื่นล้านพันเท่านะคะรวมทั้งพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะที่ดูพี่โคให้เนาะไม่ข้ามนะคะที่คอยเป็นกำลังใจกด love กดไลค์ให้กับน้องสาวโซ่นะคะ กราบพระคุณมากๆเลยกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะก็ขอให้พี่ๆแม่ๆทุกท่านนะคะจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยนะคะแล้วก็อย่าจนนะคะสิ่งที่สำคัญนะคะอย่าป่วยนะคะพี่น้อง เนี่ยสำคัญที่สุดเลยสุขภาพของเรานะคะถ้าป่วยมานี่แย่มากเลยนะพี่น้องเนาะ ทำอะไรก็ยากมากเลยนะคะ จริงๆนะคะน้องสาวโซ่ ไม่อยากอันนี้ ไปแล้วก็คือไปนะคะอยากหวนกลับมาอีกเลยเนาะพี่น้องจ๋า น้องสาวโซ่ก็ขอแค่นี้ เรื่องเดียวนะคะ สำหรับวันนี้ก็รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะน้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า